อาจารย์ครับวันนี้ผลการตัดสินเป็นยังไงครับ
ผลการตัดสินก็ คง ย่อๆเนี่ยคนคงทราบแล้วนะแต่ว่าเดี๋ยวบอกรายละเอียดอีกนิดหน่อยก็คือคดีความที่อดีตแกนนำนปชเนี่ย คดีมันมีสองคดี คดีที่หนึ่งก็คือคดีที่มาชุมนุมหน้าทำเนียบรัฐบาลที่สะพานชมัยมยุรเชษฐ์ นะก็ปรากฏว่าในคดีนี้เนี่ย การกระทำต่างๆเนี่ยก็ได้รับการยกนะฮะก็ถูกจำคุก สี่เดือน แต่ว่า คดีที่พัทยา ซึ่งแกนนำเหล่านี้ไม่ได้ไปเลยไม่ได้ปรากฏตัวเลย คดีนี้เนี่ยถูกศาลสั่งจำคุกสี่ปีไม่รอลงอาญา คดีที่พัทยาเนี่ยเดิมมันอยู่ที่ศาลพัทยา แล้วก็เคยมีการตัดสินรุ่นแรก ไปแล้ว ก็คือสี่ปีกว่า มีการจำคุกนะฮะไปรอบหนึ่งแล้ว นะก็มีหลายคน ซึ่งถูกจำคุกไปแล้ว ทีนี้มีคนไปร้อง ว่า กลุ่มคนที่ไปนั้นอยู่ภายใต้การสั่งการของแกนนำในกรุงเทพ นะ ดังนั้นเนี่ยก็ให้ฟ้องก็เลยฟ้องแกนนำกรุงเทพด้วย ทีนี้ทางทางแกนนำในกรุงเทพก็ถือว่ามันเป็นห่วงเวลาเดียวกันกับคดีสะพานชมัยมยุรเชษฐ์ดังนั้นจึงขอโอน มาเพราะนั้นวันนี้จึงเป็นการรวมคดีสองคดีนะทั้งชมัยมยุรเชษฐ์และก็คดีพัทยาด้วยนะแล้วก็เป็นที่น่าสังเกตว่า เนื่องจากแกนนำทั้งหมดเนี่ยไม่ได้ปรากฏตัวที่พัทยาเลย ดังนั้นเนี่ยหลักฐานในการที่จะ เชื่อมโยงหรือเอาผิดเนี่ยนะมันก็อาจจะคงยากเพราะนั้นปรากฏว่า ศาลได้ให้ถอด คำปราศัยยาวมากเพราะนั้นวันนี้เป็นวันที่เรานั่งฟังแล้วยาวมากนะคำปราศัย ยืดยาวมากมายแล้วก็จับดูว่ามีประเด็นใดที่พอจะเชื่อมโยง ว่ามันเกี่ยวข้องกันเช่นสนับสนุนกันว่าอันนี้เป็นความสำเร็จหรืออะไรประมาณนี้ นะฮะเพราะฉะนั้นในที่สุดก็มีคำสั่งว่า ไม่ใช่มีคำพิพากษา ว่าเป็นสี่ปีนะเป็นลงโทษสี่ปี เพราะนั้นนี่ก็เป็นเรื่องที่ว่า เออ มันผิดความคาดหมายตรงที่ว่าคดีชมัยมยุรเชษฐ์ซึ่งเป็นคดี ต้นนั่งเดิมเนี่ย ก็เหลือสี่เดือนคือศาลยกหมด นะคะเพราะว่ามีการกล่าวถึงความผิดเช่นวางระเบิดตรงนั้นเผาที่นี่ เผาเผาที่โน่นมีถังแก๊สเผารถเมล์อะไรต่างๆนะบรรยายมาศาลบรรยายมายาวมาก แต่ปรากฏว่ามันไม่มีความเชื่อมโยงกันเลย นะซึ่งทั้งอาศัยการถอดเทปแล้วก็หลักฐานต่างๆรวมทั้งทางตำรวจด้วย ปรากฏว่าคดีเหล่านี้เนี่ย ถูกยกหมดเลยนะซึ่งควรจะเป็นคดีหลักแต่ว่าไปมาคดีที่ถูกพิพากษา หนักก็กลายเป็นพัทยา นะก็เข้าใจว่า อิงคำ ตัดสินของชุดเดิม ซึ่งพิพากษาไปก่อนแล้วนะฮะแล้วก็มาหาว่า มีความเชื่อมโยงกับแกนนำส่วนกลางอย่างไรบ้างเพราะนั้นก็เลยเหลือ คุณวีรการคุณจตุพรคุณณัฐวุฒิคุณหมอเหวงคุณอดิศรเพียงเกตและเนี่ยจะตั้งข้อสังเกตอีกอันหนึ่งก็คือแรมโบ้ นะฮะแรมโบ้ในคดีนี้ นะเขากับอดิศรเนี่ยปรากฏว่าแรมโบ้ มีวิชายึกยัก หมด อายุความ ก็เลยไม่ไม่ถูกดำเนินคดีก็เหลือคุณอดิศรเนี่ยจำได้ว่าวันนั้นอัยการก็ถามว่าคุณอดิศรเอ้ามาด้วยเหรอ มามาทำไมนี่ประมาณนั้นแหละนะเพราะว่า แลมโบ้ไม่มาแล้วแลมโบ้ก็หลุดคดีนี้เพราะนั้นคุณแลมโบ้ก็หลุดจากคดีนี้ อันนี้ปีห้าสองนะคะ เรียนอีกครั้งหนึ่งเพราะว่า มีคนถามว่าทำไมมันถึงช้าเพราะว่าเขามาฟ้องตอนมันกำลังจะหมดอายุความ มันก็ประมาณปีหกหนึ่งหกสอง นะเพราะนั้นก็ ปีนี้หกแปดแล้วเรื่องปีห้าสองนะก็นานมากสิบหกปีละ
ครับแล้วหลังจากนี้ทางเราจะดำเนินการอย่างไรต่อ
ก็ตอนนี้กำลังรอประกันตัว นะรอประกันตัวแต่ในทัศนะดิฉันก็คิดว่าคดีนี้มันเข้าข่ายพรบของการนิรโทษ นะอ่าเขาเรียกพรบสันติสุขใช่ไหม ที่ที่ไม่ยอมรวมหนึ่งหนึ่งสองเข้าไปด้วยไม่รู้จะสันติสุขได้ยังไงนะแต่ว่าอย่างน้อยก็พูดตรงๆว่าคดีเหลืองคดีแดงเนี่ย นะ ก็คงได้อานิสงส์จากพรบนี้ แต่ว่าถ้ามันไม่ทันการเกิดพรบนี้ไม่ออก มันก็เรื่องเก่าเล่าใหม่ก็คือพวกเราก็ต้องไปอยู่แถวหน้าเรือนจำกันอีกเหมือนเดิม นะแต่ว่าตอนนี้ก็ มองในมองในแง่ดีว่าอาจจะทันก็ได้พรบนิรโทษแต่เสียใจนะดิฉันก็ถือโอกาสซะเลยว่าถ้ามันเป็นสังคมสันติสุขจริงๆเนี่ย คุณควรจะนิรโทษคดีของเยาวชนหนึ่งหนึ่งสองด้วยไม่ใช่คดีเหลืองแดงเท่านั้น
ครับแล้วจะยื่นอุทธรณ์เมื่อไหร่ครับในคดีนี้
เอ่อ อันนี้ก็ต้อง ยังไม่ได้ปรึกษากันนะฮะก็แต่ปกติเนี่ยอย่างคดีพัทยาเนี่ยศาลชั้นต้น ที่พัทยาพิพากษายก ยกนะ แล้วศาลอุทธรณ์ พิพากษาว่า ให้ศาลชั้นต้น พิพากษาใหม่ เราก็เลยมีการประกันตัวแล้วก็ ยกมา รวมกับที่กรุงเทพ แล้วก็มีการตัดสินใหม่อันนี้ นะมันเหมือนเป็นการตัดสินศาลชั้นต้นใหม่ นะฮะก็หลังจากนี้ก็ คงขึ้นอยู่ว่าอัยการจะอุทธรณ์ยังไง ด้วยนะ มากกว่า นะแต่ว่าเราเราแน่นอนเราก็ไม่พอใจคำตัดสินเราก็ต้องอุทธรณ์ด้วย นะเราต้องอุทธรณ์ไม่รู้ว่าอัยการเขาอาจจะไม่อุทธรณ์ก็ได้นะเพราะเขาอาจจะโอเคกับอันนี้แล้วแต่เราก็คงต้องอุทธรณ์แน่นอนนะตอนนี้ก็รอประกันตัว แต่ที่รอแต่ที่ดิฉันคิดว่า ทางศาลก็ทราบว่ามีพรบนิรโทษ นะฮะเพราะนั้นก็มองในแง่ดีว่าน่าจะทัน แต่ทันไม่ทันก็ไม่เป็นไรเพราะว่าพวกแกนนำนปชชินซะละเข้าคุกกันไม่รู้ตั้งกี่รอบต่อกี่รอบ ก็เป็นอย่างนั้นเพียงแต่หลายคนอาจจะแปลกใจว่าเฮ้ยปีห้าสองทำไมเพิ่งมาตัดสินตอนนี้ก็อย่างที่เล่าเนี่ย เขาเกือบจะลืมนะแล้วพอไป เช็คบัญชีได้ว่าเฮ้ย ยังไม่ได้ฟ้องก็เลยมาฟ้อง ก่อนที่จะหมดอายุ แล้วก็มีพวกที่ย้ายข้างมาอยู่กับคณะรัฐประหารตั้งแต่ตอนนั้นน่ะเช่นแรมโบ้เนี่ย เขาก็ หลุดคดีความก็คือไปไปมามา ไม่ไม่ไม่มาตามคำสั่ง นะ ก็เป็นอย่างนั้นแต่ก็คงจะอุทธรณ์ เร็วๆนี้นะฮะ
โอเคค่ะ ขอบคุณค่ะ
ขอบคุณค่ะขอบคุณค่ะ